เขาอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ไกลจากนี้
จ๋า
ย้ายไปอยู่หมู่อะไรอะครับพี่
ย้ายไปอยู่ฝั่งหน้าพระธาตุ
แต่หมู่11ไหม
ไม่คนละหมู่ละเขาย้ายออกไปขายบ้านไปละ
คือจริงๆอะพี่ที่เต้ยมาหาผู้ใหญ่บ้านก่อนอะอยากจะให้มีผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
พาไปก่อนอย่างน้อยๆอะ
คือผู้ใหญ่ไม่อยู่ไง
จะได้ไม่บุกมีผู้ช่วยหรือว่าคนอื่นอย่างเงี้ยไหมพี่ คือถ้าเป็นทางรายการมันจะเป็นบุกรุกจนเกินไปแล้วเขาไม่รู้ที่มาที่ไปของรายการอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะตกใจนะ
ใช่แล้วก็ถ้าบุกไปที่บ้านเขาเหมือนเดี๋ยวครอบครัวเขาอยู่ในความลับแตกแน่ถ้าเป็นไปได้ไงอยากเรียกเข้ามาคุยในพื้นที่ส่วนตัวก่อนถ้าเขาจะใช่หรือไม่ใช่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับอะไรเงี้ยก็ให้มันจบที่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องแพร่ง
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นจะได้ไม่
พรายไปไกล ไม่ต้องลือใช่
มีเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเบอร์เขาเลย
ในข้อมูลลูกบ้านที่พี่สำรวจเมื่อวานนะเขามีเบอร์ที่ลงไว้ให้มั้งไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
เบอร์ร้านนะครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันอยู่คนละพื้นที่กันเขาย้ายออกไปเขาขายบ้านไปแล้วเขาว่างั้น
ย้ายออกไปอยู่หมู่อื่นเหรอ
ใช่ย้ายออกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามมันเป็นอีกตำบลหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า